ตลาดสมาร์ทวอชในกลุ่มราคาไม่เกิน 3,000 บาทตอนนี้บอกเลยว่าแข่งขันกันดุเดือดมากๆนะครับ เรามีทั้งกลุ่มที่เน้นในเรื่องของการออกกำลังกาย มีทั้งกลุ่มที่เน้นในเรื่องของความหรูหรา แต่มันจะมีอยู่หนึ่งกลุ่มครับที่ยังไม่ได้มีใครเจาะกลุ่มตลาดนี้แบบจริงจังนะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่เน้นในเรื่องของความทนทานนั่นเองนะครับ วันนี้ต้าเลยเอาสมาร์ทวอชตัวหนึ่งมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันก็คือตัว Black Shark GS3 นะครับ นี่เป็นสมาร์ทวอชสายลุยที่เน้นในเรื่องของความทนทานเป็นหลักเลยนะครับ ใครที่อยากได้สมาร์ทวอชทรงลุยๆเท่ๆ ตัวนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนครับ สำหรับเจ้าตัว Black Shark GS3 เนี่ยก็เป็นรุ่นสานต่อจาก Black Shark S1 Pro ที่วางจำหน่ายในปีที่แล้วนะครับ ตัวรุ่นที่แล้วเนี่ยก็ขายดีมากๆนะ ในปีนี้เนี่ยทาง Black Shark มีการอัปเกรดสเปคขึ้นมาหลายจุดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้าเล่าให้ฟังกันไปทีละจุดในคลิปนี้นะครับ ก็มีการปรับปรุงทั้งตัววัสดุเอง มีการปรับปรุงทั้งเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ รวมถึงตัวนี้มีการ built in GPS มาให้แล้วในตัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากขึ้นและที่สำคัญราคาเท่าเดิมครับเพื่อนๆ ก็หลายๆคนที่ซื้อ S1 Pro ก่อนหน้านี้ก็คงจะแบบ กำหมัดนิดนึงอะ <laughs> แต่ว่าการใช้งานโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นอย่างไรมีอะไรที่ดีหรือว่ามีอะไรที่ด้อยบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ต้าจะเล่าให้ฟังกันแบบครบถ้วนอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของราคากันก่อนเลยนะครับสำหรับราคาของเจ้า Black Shark GS3 ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมส่วนลดนะถ้าซื้อจริงๆเนี่ยใส่โค้ดเข้าไปก็ซื้อกันได้ในราคาประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับถ้าลองใส่โค้ดไปแล้วก็ได้ประมาณ 2,300 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสมาร์ทวอชตัวนี้โดนใจก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะครับใต้คลิปหรือว่าคลิกตรง YouTube Shopping ก็ได้นะครับมันจะพาเพื่อนๆไปสู่ร้าน Official นั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาคุยกันถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกันนะครับสำหรับการเชื่อมต่อของ Smart Watch เรือนนี้นะครับก็เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับโดยเวอร์ชัน Android เนี่ยเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งแรกนะครับเราก็ทำการเอาเครื่องเนี่ยสแกนนะครับตัว QR code ที่ขึ้นมาที่หน้าจอมันก็จะพาเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับโดยแอปพลิเคชันที่มันจะพาไปดาวน์โหลดก็คือตัวแอปที่มีชื่อว่า CoFit นะครับส่วนถ้าใครใช้งานในระบบ iOS นะครับก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Sharkware นะก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของงานดีไซน์กัน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของ Smart Watch เรือนนี้นะครับ งานดีไซน์ของ Black Shark GS3 เนี่ยต้องบอกว่ามีการปรับปรุงดีไซน์ให้ดู aggressive ขึ้น ดู tough ขึ้น ดูลุย แล้วก็ดูทนทานมากขึ้นเมื่อเทียบกับ S1 Pro ในรุ่นที่แล้วนะครับ ดีไซน์ก็แน่นอนถูกใจต้าอยู่แล้ว เพราะเป็นดีไซน์หน้าปัดทรงกลมนะครับ แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่มันพิเศษกว่าสมาร์ทวอชราคา 3,000 บาทตัวอื่นก็คือ ตัวนี้เขาเลือกใช้วัสดุตัวเฟรมที่เป็นแบบไฟเบอร์กลาสนะครับ ซึ่งข้อดีของเฟรมที่เป็นแบบไฟเบอร์กลาสเนี่ยก็คือจะมีความแข็งแรง เหนียวทนทานต่อการกัดกร่อน แล้วก็ที่สำคัญครับ มีน้ำหนักที่เบามากๆเมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆนะ คือนาฬิกาไซส์ประมาณนี้ถ้าใครเห็นก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหนักแน่นอนเลย แต่ว่าจริงๆแล้วน้ำหนักมันแค่ 40 กว่ากรัมเท่านั้นครับ อันนี้คือน้ำหนักแบบไม่รวมสายนะ ถือว่าไม่หนักเลยสำหรับสมาร์ทวอชที่ทรงลุยขนาดนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นทดสอบในส่วนของความทนทานกันก่อนนะครับ ตัวเรือนนาฬิกานี้ครับรองรับ Military Standard 810H นะ เพราะฉะนั้นต้าก็เลยทดสอบโดยการเอารถยนต์เหยียบทั้งล้อหลังและล้อหน้าแบบไปกลับนะครับ ก็น้ำหนักรถที่ต้าทดสอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ตันนะ มาดูกันว่าตัวนาฬิกาจะเสียหายหรือเปล่านะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ไปดูตัวนาฬิกาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าปกติดีนะครับ จอไม่แตกนะ แล้วก็ยังคงใช้งานได้นะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะโดนพวกเศษหินเศษทรายจากพื้นคอนกรีตขึ้นมากัดกร่อนอยู่บ้าง แต่ว่าตรงนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ทีนี้ครับต้าเลยลองเอาตัวนาฬิกาเนี่ยไปกระแทกกับเสาบ้านดูนะ เพื่อที่จะทดสอบในเรื่องของความคงทนของตัวขอบ bezel นะครับ ก็ลองกระแทกขูดๆดูนะครับ ก็ไม่ได้เจอว่าปัญหาจอแตกแต่อย่างใดนะ ถัดมาครับเรามาทดสอบการกันน้ำกันนะครับ ตัวนี้รองรับมาตรฐาน 5 ATM แล้วก็รองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP69K นะครับ ก็หลังจากที่ต้าได้ลองทดสอบดูเนี่ยลองฉีดน้ำกับฝักบัวดูก็ไม่เจอปัญหาว่าน้ำเข้านะ ตรงนี้ก็คิดว่าสบายๆครับ ส่วนกระจกหน้าจอนะครับในรอบนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็น Corning Gorilla Glass 3 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความแข็งแรงทนทานที่มากกว่าเดิมนะครับเมื่อเทียบกับ S1 Pro นะ ลองเอาอะไรขูดดูเนี่ยก็ไม่เป็นรอยหน้าจอนะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะลดในเรื่องของรอยขนแมวบนหน้าจอได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ และบริเวณด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มกดมาให้ 3 ปุ่มหลักๆนะครับจะมีปุ่ม Home นะครับที่กด 1 ครั้งจะเป็นการเข้าสู่หน้าเมนู กดอีก 1 ครั้งจะเป็นการกลับมาหน้า Home นะครับส่วนปุ่ม Digital Crown ตรงกลางนะครับกด 1 ครั้งก็เข้าสู่เมนูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ปุ่ม Digital Crown เนี่ยในการหมุนดู interface หรือว่าดูในเรื่องของการเปลี่ยนหน้าปัดได้นะครับก็สามารถที่จะหมุน Digital Crown ได้เลยเนาะส่วนบริเวณด้านล่างก็จะมีปุ่มโหมดนะครับกด 1 ครั้งจะเป็นเข้าสู่การออกกำลังกาย แล้วก็ถ้ากดอีก 1 ครั้งก็จะเป็นการกลับมาหน้า Home นั่นเองครับ ส่วนสายของตัวเรือนนาฬิกานะครับตอนแรกเนี่ยเขาจะแถมมาเป็นสายแบบซิลิโคน Black Shark นะครับจะมีโลโก้ Black Shark อยู่นะซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครเน้นในเรื่องของการลุยนะครับการโดนน้ำต่างๆต้าแนะนำเป็นสายซิลิโคนจะดีกว่านะแต่ว่าสายซิลิโคนของ Black Shark เนี่ยต้ารู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึงนะครับคือ อยากให้นุ่มกว่านี้นิดหนึ่งอะเวลาสวมใส่นอนจะได้รู้สึกสบายนะครับแต่ก็โชคดีครับในกล่องเขามีการแถมอีกสายมาให้เราด้วยก็คือสาย Woven Strap นะครับก็คือสายที่ต้าสวมใส่อยู่ตอนนี้อ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับซึ่งสาย Woven Strap เนี่ยก็คือเป็นสายผ้าแบบไนลอนนั่นแหละนะครับก็จะสวมใส่สบายดีนะครับตรงนี้ก็จะเหมาะกับการนั่งใส่ทั้งวันนะใส่ทำงานนะครับหรือว่านำไปออกงานต่างๆก็จะได้ดูเรียบร้อยมากขึ้นเมื่อเทียบกับสายซิลิโคนนะครับส่วน Dimension ของตัวเรือนนาฬิกานะครับก็จะมาพร้อมกับความกว้าง 55 มิล หนา 16 มิล lug to lug วัดจากจุดที่กว้างที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 57 มิลนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 66.6 กรัมนะครับอันนี้คือน้ำหนักแบบรวมสายซิลิโคนนะถ้าเป็นสายตัว Woven Strap เนี่ยก็จะประมาณ 50 กว่ากรัมเท่านั้นครับส่วนขนาดหน้าจอครับก็จะมาพร้อมกับจอขนาด 1.43 นิ้วแบบ AMOLED อัตรา refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นะครับตัวจอตัวนี้นะครับรองรับในส่วนของ Always on Display ด้วยแต่ว่าเขาจะใช้ชื่อว่า Standby Watch Face แทนนะครับซึ่งความแปลกของ Smart Watch เรือนนี้ก็คือเมื่อเรากดเปิดตัว Standby Watch Face หรือว่า AOD เนี่ยตัวเรือนนาฬิกาเวลาเรา flip ข้อมือเนี่ยมันจะไม่แสดงผลจอจริงๆขึ้นมาก็คือมันจะเป็น Always on Display ตลอดเวลาเลยถ้าเราจะปลุกนาฬิกาขึ้นมาเราจะต้องกดไปที่ตัวปุ่มนะครับอันนี้ก็แอบแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าแบรนด์อื่นๆไม่ได้ทำแบบนี้นะครับส่วนคุณภาพของหน้าจอเองก็ต้องบอกว่าจอตัวนี้มีความคมชัดที่ดีเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าตัวอื่นก็คือเรื่องของ saturation หรือว่าความอิ่มสีของหน้าจอที่จอตัวนี้สีสดมากๆนะครับด้วยความที่แบรนด์ Black Shark เองเนี่ยเขาก็แน่นอนว่าเขาอยู่คู่กับเกมเมอร์มานานเนาะทำสมาร์ทโฟนมาทำนาฬิกาหรือทำ accessory ต่างๆนะครับก็ทำเพื่อเหล่าเกมเมอร์เลยเพราะฉะนั้นต้าก็เลยคิดว่าแนวทางในการจูนสีจอตัวนี้เขาก็พยายามจะจูนให้มันจัดมากๆนะครับเพื่อที่จะให้แบบเกมเมอร์มองแล้วรู้สึกว่าจอมันคมจอมันสวยอะไรแบบนี้นะครับและความสว่างหน้าจอตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 600 nit นะครับตัวนี้น่าเสียดายครับไม่มี Auto Brightness มาให้เพราะฉะนั้นเวลาออกด้านนอกก็จะต้องเพิ่มแสงสว่างเองกลับเข้าสู่ในห้องมืดๆก็ต้องลดแสงสว่างเองนั่นเองครับ ส่วนในแง่ของการอ่านข้อความเองนะครับตัวเรือนนาฬิกานี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับต้าใช้คำว่าดีมากๆนะเพราะว่าตัวเรือนนาฬิกานี้สามารถอ่านได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับแต่สิ่งที่มันพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆก็คือตัวฟอนต์นะครับที่เขานำมาเลือกใช้เนี่ยมันไม่ใช่ฟอนต์แบบง่ายๆโง่ๆอ่ะคือมันเป็นฟอนต์ที่ดู modern มากๆนะครับคือฟอนต์สวยนะเอาง่ายๆคือเวลามองภาษาไทยจากตัว Black Shark GS3 เนี่ยฟอนต์สวยมากนะครับอ่านได้ดีเลยนะครับอ่านได้ดีตามปกติแล้วก็ตัวอีโมจิก็จะไม่ขึ้นสี่เหลี่ยมด้วยนะครับคือถ้าใครส่งมาเป็นอีโมจิมันจะตัดออกไปเลยนะครับจะไม่เห็นนะจะเห็นแค่ตัวข้อความเท่านั้นนะครับ และสมาร์ทวอชตัวนี้ก็รองรับพูดคุยผ่านตัวเรือนนาฬิกาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะพูดคุยได้นะครับในการโทรผ่านซิมเท่านั้นนะครับ ถ้าใครโทรมาเป็นแบบแอป Third Party ต่างๆนะครับ Line Facebook Messenger เราสามารถที่จะรับได้อย่างเดียวนะครับ คือจะรับหรือจะปฏิเสธอะไรเงี้ยทำได้แต่ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครโทรเบอร์มาหาเรา เราสามารถที่จะพูดคุยได้ครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือเสียงจากนาฬิกา Black Shark GS3 นะครับถ้าพูดเรื่องเสียงปกตินะ คุณภาพเสียงไมโครโฟนของนาฬิกาเรือนนี้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ
และแอปในเครื่องก็มีมาให้ค่อนข้างครบครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูเข็มทิศ แอปเครื่องคิดเลข ดูปฏิทิน ไฟฉาย อะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะครับ แต่ว่าแอปที่เขาอยากจะ present ก็คือตัวแอป Shark GPT ไม่ใช่ Chat GPT นะ Shark GPT นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นAI นะของตัว Smart Watch ตัวนี้แหละนะครับ เราสามารถที่จะพูดคุยถามมันได้นะครับ อยากรู้อะไรก็ถามไป แต่ว่าข้อจำกัดก็คือมันจะรองรับแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็พูดตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ฉลาดเท่ากับ Voice Assistant ของสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนะครับ คือแน่นอนว่าถ้าต้าใช้ Android นะครับ มัน sync กับ Gemini ใช่ไหมต้าแนะนำว่าให้ใช้ตัว Voice Assistant ดีกว่า เพราะว่าการเรียก Gemini ขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือโคตรโหดอยู่แล้วนะครับ อย่างที่รู้กันว่า Gemini เป็น Large Language Model ที่โคตรเก่ง เพราะฉะนั้นใช้ Gemini ดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบแล้วก็ผมคิดว่าตัวอื่นใน Smart Watch Rate ราคาเดียวกันทำให้ไม่ได้ก็คือเราสามารถที่จะ Gen AI เป็นภาพและ Sync ให้มันมาเป็นหน้าปัดในนาฬิกาของเราได้นะครับ อย่างของต้าก็ลอง prompt แบบ Spider-Man Fighting อะไรเงี้ย แล้วก็ให้มัน gen ภาพขึ้นมาให้ ซึ่งเฮ้ย gen ภาพขึ้นมาได้ดีมากนะ แล้วเราก็เอาภาพนั้นนะมา sync เป็นหน้าปัด แล้วก็สามารถที่จะ custom นะครับในส่วนของหน้าปัดเพิ่มเติมได้ด้วยว่าจะเอาเป็นเข็มแบบไหนอะไรเงี้ย ก็คือไปลองเล่นดูสนุกมาก แล้วก็อันนี้ไม่เห็นในสมาร์ทวอชตัวอื่นใน rate ราคาเดียวกันครับ จบเรื่องของการใช้งานทั่วไปไปเรามาดูกันที่เรื่องของสุขภาพกันนะครับ ก็แน่นอนว่าสมาร์ทวอชเดี๋ยวนี้คนที่ซื้อก็ต้อง concern เรื่องของการวัดสุขภาพต่างๆ ใช่ไหมสมาร์ทวอชเรือนนี้ครับก็สามารถที่จะวัดสุขภาพได้ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัด heart rate วัดการนอน วัดออกซิเจนในเลือด วัดความเครียด พวกนี้มีมาให้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ทีนี้คำถามคือวัดแม่นหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ ก็ถ้าลองไปทดสอบการวัด HR นะครับ หรือว่าวัดหัวใจเนี่ยเทียบกับ Galaxy Ring นะครับ เหตุผลที่เทียบกับ Galaxy Ring ก็เพราะว่าการวัด heart rate ของ Galaxy Ring เนี่ยค่อนข้างแม่นยำเมื่อเทียบกับการวัดด้วยสายรัดหัวใจของ Garmin นะครับ อันนี้คือไปลองเทียบมามันค่อนข้างใกล้เคียงกัน ไม่ได้บอกว่าเท่ากันนะ แต่คือค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็เลยขออนุญาตนะครับ เอาตัว Galaxy Ring เนี่ยมาเป็น benchmark ในการเทียบนะ ซึ่งจากที่ได้ลองวัดดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่าการวัดการเต้นหัวใจเนี่ยค่อนข้างที่จะคลาดเคลื่อนกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ Black Shark เนี่ยจะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ 74 BPM ในขณะที่ Galaxy Ring เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 83 BPM เลยนะครับ ก็จะมีความคลาดเคลื่อนกันอยู่ประมาณหนึ่งนะ ส่วนเรื่องของการวัดการนอนนะครับ การวัดการนอนเนี่ยทั้งคู่ถือว่ามีระยะในการวัดการนอนที่ใกล้เคียงกันนะครับ คือใกล้เคียงกันทั้งคู่นะครับในเรื่องของการจับเวลานะครับ แต่ว่าถ้าเราลงมาดูในส่วนของ detail เนี่ยจะมีความคลาดเคลื่อนกันอยู่พอสมควรนะครับ ทั้ง ตัว Light Sleep ตัว Awake เองเนี่ยมันมีความแบบคลาดเคลื่อนกันค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงตัว Black Shark GS3 ตัวนี้ไม่สามารถวัดในส่วนของ REM นะหรือว่า Rapid Eye Movement ได้นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายนะที่ไม่สามารถวัดได้นะครับ แล้วต้าก็เลยลองเอาสมาร์ทวอชตัวนี้ครับไปลองออกกำลังกายแบบจริง ๆ มาว่าเฮ้ยการใช้งานการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าตัวนี้มีการ built in GPS 5 เครือข่ายมาให้แล้วในตัวนะครับ อันนี้คือจุดที่อัปเกรดขึ้นมาจาก S1 Pro ใน gen ที่แล้วนะครับ ไปลองใส่ปั่นจักรยานมานะ ก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมเลยก็คือเทียบกับ Galaxy Ring ตัวนี้อีกแล้วนะครับ เอาเรื่องแรกกันก่อนก็คือเรื่องของการจับ GPS นะครับ GPS เนี่ยตอนที่ต้าไปทดสอบนะครับใช้เวลาในการหาดาวเทียมเนี่ยประมาณสัก 10-15 วินาที ก็คือไม่นานนะไม่นาน ลองใส่เทียบกับ Galaxy Ring ปั่นจักรยานดูนะครับ เชื่อไหมว่า GPS ออกมาใกล้เคียงกันมาก ๆ อันนี้ขอชม GPS ถือว่าดีมาก ๆ ใน rate ราคา 3,000 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าต้าจะลองแกล้งด้วยการแบบเอ้ยวนยึกยึกยืนนิดนึงนะ แต่ว่าเอ้ยมันก็จับมาได้ใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้ผ่านในเรื่องของ GPS ไปเรามาดูกันที่เรื่องของการวัดค่าสุขภาพตอนที่เราออกกำลังกายปั่นจักรยานกันว่าเป็นอย่างไรนะครับต้าก็ไปลองเทียบกับ Galaxy Ring เนาะตัว HR เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเยอะมากๆนะครับซึ่งค่าหัวใจในการปั่นจักรยานของต้าเนี่ยต่ำสุดเนี่ย Black Shark จะวัดได้อยู่ที่ 69 ในขณะที่ Galaxy Ring เนี่ยจะได้ 86 นะครับซึ่งแน่นอนว่าในการไปออกกำลังกายจริงๆเนี่ย heart rate ของต้าจะไม่ต่ำกว่า 80 แน่นอน อันนี้ confirm เพราะว่า Smart Watch ทุกตัวที่ test มันเกิน 80 ใช้สายรัดวัดหัวใจยังไงก็เกิน 80 เพราะเราออกไปทำ activity นะครับ การที่หัวใจต้าอยู่แบบ 60-70 อันนี้คือต้องนั่งในห้องนิ่งๆอ่ะต้าก็เลยคิดว่าเซนเซอร์ตัวนี้ยังวัดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับ HR นะหรือว่า heart rate ในโซนที่มันเริ่มสูงขึ้นนะครับ ตัว Black Shark วัดได้ 107 นะครับ ในขณะที่ Galaxy Ring เนี่ยจะวัดได้อยู่ที่ 121 นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณ 20 เลยนะ ถือว่าเยอะไปหน่อยนะสำหรับการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูdetail เรื่องของการปั่นจักรยานนะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ย Black Shark วัดได้ที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ตัว Galaxy Ring เนี่ยจะวัดได้อยู่ที่ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าความเร็วที่ต้าปั่นคือ 30 ก็คือ Galaxy Ring ใกล้เคียงกว่านะครับ แล้วก็ระยะทางรวมนะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ Black Shark ได้อยู่ที่ 1.9 กิโลเมตร ในขณะที่ตัว Galaxy Ring เนี่ยได้อยู่ที่ 2.0 กิโลเมตร ก็ถือว่าพอๆกันในเรื่องของระยะทางรวม สรุปได้ว่าในแง่ของการออกกำลังกายนะครับ การวัด GPS รุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆใน rate ราคา 3,000 บาท แต่ว่าในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยยังมีค่าที่ diff กับความเป็นจริงอยู่ประมาณสัก 20 BPM ซึ่งอันนี้ถือว่าเยอะไปหน่อยครับ และในส่วนของแบตเตอรี่เองครับ ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่มาให้ถึง 470 มิลลิแอมป์อาวนะครับ Black Shark เนี่ยเคลมไว้เลยว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ 21 วันนะครับ จากที่ต้าได้ลองใช้งานมาก็คือใช้งานค่อนข้างหนักนะครับ ใช้งานแบบจริงๆ จังๆเลย แต่ว่าไม่ได้เปิด Always on Display เนาะ ก็อยู่ได้เกิน 2 สัปดาห์แน่นอน อันนี้ confirm นะครับ confirm เลยว่าอยู่เกิน 2 สัปดาห์ ซึ่งแบตเตอรี่อึดกว่ารุ่นที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้ครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าสมาร์ทวอชเรือนนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Black Shark GS3 เนี่ยถ้าเทียบกับตัว S1 Pro ในรุ่นที่แล้วเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาให้เยอะมากๆนะครับ ทั้งในแง่ของความทนทาน ทั้งในแง่ของวัสดุจอ รวมไปถึงเรื่องของการ built-in GPS เนี่ยมันเป็นอะไรที่เฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีต้นทุนที่มากขึ้นทั้งหมดเลย แต่ว่าเขายังขายราคาเดิม 2,990 บาท เพราะฉะนั้นต้าก็รู้สึกว่าราคามันก็ดีนะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่มันทำได้นะครับ อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะยังทำได้ไม่ดีมาก เช่นการวัดเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ยังมีค่าที่ diff ไปบ้าง ก็อาจจะต้องบวกลบกันเองแล้วกัน ถ้าใครซื้อสมาร์ทวอชตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ต้าไกด์เป็นลายไว้ให้เฉยว่า ค่าที่มันวัดได้กับค่าความจริงมันต่างกันประมาณไหนนะครับ โดยภาพรวมราคา 2,990 บาท ถามว่าน่าซื้อไหมต้าว่าถ้าคุณอยากได้สมาร์ทวอทช์ทรงรุย ทรงแบบถึกทน แล้วก็เท่จอก็สีสดอะไรเงี้ย ก็เลือกตัวนี้ได้นะครับ ไม่เสียหายนะ ราคาใส่โค้ดไปเหลือ 2,000 ต้นๆ น่าสนใจมากๆสำหรับสมาร์ทวอชตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Black Shark GS3 คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ